วันนี้จะมารีวิวของเล่นชิ้นที่สอง IQ logic ชิ้นนี้ดีมาก แนะนำเลย อันนี้เป็นตาราง เก้า ช่อง แล้วก็มีเบี้ยทั้งหมด เก้า สี เก้า ตัว อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะ ชิ้นนี้คือเป็นการฝึกเด็กมองตามตำแหน่ง ให้เขารู้ว่า เก้า ช่องเนี่ย มันมีซ้ายกลางขวา นี่แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่หนึ่งซ้าย แถวที่หนึ่งกลาง แถวที่หนึ่งขวา แถวที่สองซ้ายกลางขวา แถวที่สามซ้ายกลางขวา เวลาสอนเด็กให้เขามองเป็น pattern ทีละช่องคือ blue brown white green pink purple red yellow orange สอนเด็กดูไปทีละช่องตามนี้ ซ้ายมาขวา แต่ถ้าใครจะถนัดบนลงล่างก็ได้ แต่อย่างนี้สอนริวจังคือซ้ายมาขวาเสมอ ไม่ให้เขาวางข้าม ไม่ใช่เห็น blue หยิบวาง yellow หยิบวางให้มองไปทีละอัน เพราะเวลา quiz ที่มันยากๆขึ้น ถ้าเราเกิดข้ามโจทย์ มันจะทำไม่ได้ อ่ะ แล้วก็ให้เด็กวาง ก็ตามโจทย์
นี้ pattern
blue
ภาษาจีนจ้ะ
blue brown white green pink purple red yellow orange อ่ะ จบ quiz หนึ่งง่ายๆ มันคือการฝึกมองตามตำแหน่ง ส่วนพวก quiz สอง สาม ก็เหมือนกัน เพียงแต่เขาจะเริ่มไม่เรียงแล้ว เขาก็จะให้ตามอย่างเงี้ย ซึ่งเด็กแรกๆ ยังไม่เคยเล่นก็ฝึกอย่างนี้ไปก็ดี เพราะว่ามันจะใช้ได้อีกหลาย quiz เลย อ่ะ เดี๋ยวนี้ลองยกตัวอย่าง quiz แปด quiz แปด อันนี้อย่างที่มีบอกว่า เวลาเล่นทุกครั้งให้เด็กมองทีละ pattern เสมอ เริ่มจากนี่ อ่ะ อันนี้ red มีจะถามริวจังว่านี่วางได้ไหมอ่ะ วางได้
ได้
อ่ะ วาง อ่ะ ต่อไป วางได้ไหม
ได้
ได้ อ่ะ yellow วาง อ่ะ ต่อไป วางได้ไหม อ่ะ ไม่ได้ข้าม
ไม่ได้
อ่ะ ต่อไป วางได้ไหม
ได้ได้ได้
สีอะไรครับ
ได้ได้
สีอะไรครับ
ไม่ได้ โอเลน
orange อ่ะ ต่อไป สีอะไรครับ pink อ่ะ อันนี้วางไม่ได้ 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 อ่ะ ต่อไป white อ่ะ พอวางเสร็จปุ๊บ ฝึกให้เด็กสังเกต โจทย์เนี่ยเวลาเขาให้มาให้เราสังเกตที่ว่าอะไรห้ามวางเยอะที่สุด อันนั้นคือจะนำไปสู่คำตอบได้ง่ายที่สุด ให้เขาฝึกดูว่าอันนี้ห้ามวางสาม ห้ามวางหนึ่ง ห้ามวางสอง ห้ามวางหนึ่ง ลองดู อันนี้คือสี blue ห้ามวางสามช่องนี้ หนึ่ง สอง สาม เพราะฉะนั้น blue ก็ต้องวางช่องนี้ อ่ะ เสร็จหนึ่งคำตอบ อ่ะ ต่อไปดูอะไรที่ห้ามวางเยอะที่สุดก็คือ green green ห้ามวางสองช่องนี้ เพราะฉะนั้น green ต้องวางช่องนี้ อ่ะ จบไปอีกหนึ่งคำตอบ อ่ะ ดู purple purple ห้ามวางช่องนี้ เพราะฉะนั้น purple วางช่องนี้ ที่เหลือ brown ห้ามวางช่องนี้ เพราะฉะนั้น brown ก็ต้องวางช่องนี้ แค่นี้จบปิ้ง อืม ต่อไปมีจะลอง quiz ที่ อ่ะ ลอง quiz สิบแปดดู quiz สิบแปดมันก็จะยากขึ้นมา step เดิมคือ วางสิ่งที่ทำได้ก่อนก็คือ อ่ะ อันนี้ red วาง blue วาง brown วาง พอได้เสร็จปุ๊บ เราต้องอ่านให้เขาฟังแล้วว่า yellow and orange are in the same row yellow and orange are in the same row อ่ะ รู้แล้ว แต่ว่า orange ห้ามวางช่องนี้ ช่องนี้ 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 เราให้ลูกหยิบมาก่อน yellow and orange are in the same row แต่ orange ห้ามวางช่องนี้ ช่องนี้ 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 เพราะฉะนั้น orange ต้องวางช่องนี้ เขาบอกว่า yellow and orange are in the same row row แปลว่าแถวนอน แถวนอน แถวนอน เพราะฉะนั้นสีเหลืองก็ต้องวางไว้ช่องนี้กับช่องนี้ เราก็ย้อนกลับมาดูที่โจทย์ สีเหลืองห้ามวางช่องขวาสุดแถวหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็ต้องวางช่องนี้ จบปิ้งสองตัว ต่อมาเรามาดูตัวที่กากบาทเยอะถัดลงมาก็คือสีเขียว สีเขียวห้ามวางสามช่องนี้ เพราะนั้นวางช่องนี้ ปิ้งจบ ต่อไปดูตัวที่กากบาทเยอะๆ สีขาวห้ามวางสองช่องนี้ เพราะฉะนั้นสีขาวก็วางช่องนี้ ปิ้งจบ สีชมพูห้ามวางสองช่องนี้ เพราะฉะนั้นชมพูก็วางช่องนี้ ที่เหลือสีม่วงก็วางเลย ปิ้งปองจบควิสสิบแปด